อันนี้เป็นเครื่องรุ่นอะไรครับท่าน
วันนี้เป็น Hugong ร้อยยี่สิบแอมป์ครับ
รุ่นร้อยยี่สิบแอมป์
ครับผม
ปรับไฟสักเท่าไหร่เชื่อม สองจุดหก เนี่ย แปดสิบเชื่อมได้ไหมครับ
ปรับไฟ เนี่ยผมปรับเป็นเจ็ดสิบก็เชื่อมได้นะ
เจ็ดสิบก็เชื่อม สองจุดหก ทั่วไปได้แล้ว
ได้ครับ
อ่า ลองให้ดูนิดนึงครับท่าน นี้ไฟ เจ็ดสิบ อ่าเดี๋ยว อ่า แล้วในชุดให้อะไรมาบ้างครับ
ในชุดจะมีสายเชื่อม
อ่า สายเชื่อมสาย
เอ่อสายเชื่อมยาวประมาณหนึ่งเมตรครับ
สายกาว
สายกาวหนึ่งเมตร สายเชื่อมเมตรห้าสิบครับ
ครับผม โอเค
แล้วก็จะมีสายสะพายครับ
สายสะพายได้ตำแหน่ง
สายสะพาย ครับผม
อ่า ก็สำหรับขึ้นที่สูงเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ประกัน
มีประกันบริษัทให้สองปีครับผมสองปีครับ
ยังไงครับ สองปีเลย นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเอาไปเชื่อมเนี่ยงานรับเหมานะสามารถทำได้ แต่ว่าถ้าจะเอารับเหมาจริงๆอ่ะผมแนะนำข้ามไป หนึ่งร้อยหกสิบ เลย
ครับใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้ถามว่าไฟแรงพอสำหรับ สองจุดหก ก็ทำได้แล้วนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยกับตู้เชื่อม Hugong